โอ้ไฮและชายสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผมโดมิสานะครับตอนนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า Genshin Impact นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็เราจะมารีวิวอะไรนั้น ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้อะ <laughs> โอเค ได้อยากได้ก็มาฮะยังไงฮะอยากได้ก็มา แปะ มาเปิดเริ่มมาก็เอาเลยแล้วกันมา ไหนๆก็ไหนๆละ เริ่มมาก็เอาเลย เริ่มมาก็เอาเลยแล้วกัน มา20,000เยลันผมก็เอามาถึงระดับหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่90นะครับผมมาเอาเฮ้ยถึงเด้อ นะนี่ไอ้นี่นี่ไอ้หมอนี่โดนอ้าวทำอะไรดูดใช่ไหมจะดูดก็ดูดสิ แม่ลีลาทำไม อ้าว ล้มเลยเหรอ ก็ต้อง3อันไม่ใช่เหรอ นั่นเด็ก แล้วผมคุยกับใครเนี่ย โอเคมา อันตีแล้วกันได้โชกุน80,000นะครับผม80,000ถ้วนอันนี้คือไม่ได้ buff เบนเน็ตเลยเนี่ย <laughs> ถ้า buff เบนเน็ตก็น่าจะแสนนะผมว่า เมื่อกี้เบนเน็ตแบบรีไม่ทันนะผมก็เลยยังไม่ได้เอาออกมา โอเคแต่ก็เป็นเนื้อหาของวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงไรเดนโชกุนกันนะครับผมของผมปั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะบอกว่าของผมนี่ปั้นไม่ได้ perfect นะครับผมแล้วก็ปั้นเอาถูๆไถๆเอาให้เล่นได้นะครับผม เนื่องจากว่า artifact ของไรเดนโชกุนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นนิรันดร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ในคลิป TikTok มีคนถามหาเรื่องไรเดนโชกุนผมด้วยนะครับผมว่าเฮ้ยขอดู artifact หน่อยนะครับผมว่า artifact มันเกลือยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันเลยนะว่า เป็นยังไงบ้างโอเคก็เท่าที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 80,000นะครับผมซึ่งเป็นเลขที่แบบไม่ได้ buff เบนเน็ตนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแรงระดับหนึ่งเลยนะครับผมใช้ได้แล้วนะครับผมถือว่าเล่นได้แล้วสามารถเคลียร์คอนเทนต์โลกปกติได้แล้วนะครับผมโอเคเราจะมาพูดถึงไรเดนโชกุนของผมกันไรเดนโชกุนของผมนั้น base โจมตีค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแล้วก็เป็น artifact ที่ไม่ได้ perfect นะครับผมแล้วก็อัดเพื่อให้ตัวเองสามารถเล่นได้นะครับผมโดยที่นี่พรสวรรค์ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม10 10หมดแล้วนะยกเว้นอันหนึ่งแล้วกลุ่มดาวก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมส่วนเราจะมาดู artifact กันนะครับผมโดยที่ artifact ของผมนั้นค่อนข้างที่จะครึ่งๆกลางๆยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันชิ้นแรกนะครับผมก็อัตราคีความแรงคีอันนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมสวยใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับชิ้นนี้นะครับผมอันนี้ perfect นะครับผมอันนี้ใช้ได้เลยนะอันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับผมเป็นอัตราคีนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะเกลืออยู่นะมันเกลือมาอ้อมนึงนะครับผมก็คือพลังโจมตีเอ้ยไม่ใช่ป้องกันดิโจมตีอะไรเราเมาส์ก็ติ๊กป้องกันอยู่นะ เนี่ยก็ป้องกัน 21 นะครับผมก็ไม่ได้ perfect นะครับผมชิ้นนี้ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นพลังโจมตีนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ใส่ฟื้นฟูนะครับผมซึ่ง เป็นโจมตีนะครับผมแล้วก็ความแรงคิแล้วก็อัตราคิไอชิ้นเนี้ยผมหาเป็นอัตราคินะครับผมหาอัตราคิให้ไรเดนมาใส่แทนนะครับผมซึ่งจะได้พลังป้องกันประมาณ 44แน่นอนว่าลงป้องกันถึง 2 รอบเลยด้วยกันนะครับผมต่อมาอันนี้ก็ไม่ใช่โบนัสไฟฟ้านะครับผมซึ่งผมก็ใส่เป็นพลังโจมตีไปนะครับผมได้ความแรงคิมาตั้ง 25 นะครับผมบอกเลยว่าไรเดนโชกุนของผมนั้นแรงได้ด้วย status นะครับผมไม่ได้แรงได้โดย artifact นะครับผมลองลงมาก็ความแรงคินะครับผมเห็นไหมแรงโดย status ล้วนเลยนะครับผมแล้วก็อัตราคิเห็นไหมถ้าผู้ชมสังเกตได้เลยว่ามีป้องกันถึงประมาณ 2 ชิ้น 3 ชิ้นเลยนะครับผมซึ่งนี่อันนี้ก็พลังชีวิตนะครับผมแล้วก็ป้องกันนะค่อนข้างที่จะเกลือนะครับผมแต่ก็อยู่ในระดับที่ ulti แล้วอยู่ที่ประมาณไม่ buff จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 เอ้ย 70,000 700,000เลย <laughs> ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70,000นะครับผม 70,000 จนถึง 160,000นะครับผม 160,000นี่คือติด buff แล้วนะครับผม160,000นี่คือติด buff แล้วถ้าอยู่ในระดับประมาณนี้ก็ถือว่าเริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมไม่ถึงกับแย่ไม่ถึงกับแบบเบานะครับผมค่อนข้างที่จะเล่นได้แล้วนะครับผมแต่ status โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมอัตราคิมันจะแค่ 37% ใช่ไหมแต่ท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมใส่ The Cat นะครับผมท่านผู้ชมจะได้อีกประมาณ 12% นั่นหมายถึงท่านผู้ชมจะได้ประมาณ 40-49% นั่นเองนะครับผมเห็นไหมบวกอีก2ใช่ไหมก็เป็น 49% นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ลุ้นกันดวงครึ่งครึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับไม่ติดเลยนะครับผมมันก็มีติดนะครับผมมีโอกาสติดก็ยังไงก็เนี่ยไรเดนโชกุนผมก็พอเล่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูก็ประมาณ 218 นะครับผมไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมและก็ ความเสียหายไฟฟ้านะครับผมความเสียหายไฟฟ้าก็อยู่ที่ประมาณนี่อยู่ที่ประมาณ 47 นะครับผมก็ไม่ได้แย่นะครับผมถ้าท่านผู้ชมสามารถหา recharge ได้มากกว่านี้ก็อาจจะมีความเสียหายไฟฟ้าอาจจะมากกว่านี้นะครับผมอาจจะมากกว่านี้แต่ก็นั่นแหละก็ลอง balance เอาดูนะครับผมว่าของผมก็ไม่ได้ใส่แบบ ไม่ได้ใส่โบนัสไฟฟ้านะครับผมหาไม่ได้จริงๆนะแล้วก็เอามาอัดเป็น damage pure ๆเลยนะครับผมซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมสามารถเล่นคอนเทนต์ต่างๆได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Abyss หรือว่าเป็นผจญภัยก็เล่นได้หมดเลยนะครับผมทางด้านของไรเดนโชกุนโอเคเราก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะไปรีวิวกันว่าไรเดนโชกุนเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคจะว่าไปแล้ววันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมก็ ผมได้ทำการเล่น คอมนะครับผมแล้ว สังเกตหลายรอบแล้วนะครับผมไม่ใช่วันนี้ด้วยเป็น หลายวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมคือผมอะซื้อคอมมาใหม่ใช่ไหมและทีนี้คือเล่นไปเล่นมาประมาณ 3-4 วัน 5 วันและผมเล่นไปเล่น Genshin กระตุกครับใช่ครับผมเล่น Genshin กระตุก ผมก็สงสัยแล้วตอนนั้นผมไม่ได้ด้วยแหละก่อนหน้านี้ผมติดฮาร์ดดิสก์ครับแล้วเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าของคอมเก่าแล้วฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าเกิดมีปัญหา error ขึ้นมานะครับผมแบบว่ามันไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมแบบว่ามันชอบลบไฟล์ตัวเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะให้ดีขึ้นผมต้องให้ร้านเข้าไปแก้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละผม ต้องยกคอมไปไกลพอสมควรนะครับผมแล้วก็มันก็เลยมีปัญหาเรื่องการเดินทางนี่แหละแล้วทีนี้คือก็ ผมก็ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปใช่ไหมพอผมใส่ฮาร์ดดิสก์ไปนะครับผมทางด้านของฮาร์ดดิสก์ทำให้คอมผมช้าลงมากๆนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละคือผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงผมก็ไปดูวิดีโอ YouTube อะไรเงี้ยมาเยอะๆใช่ไหมผมไปเจอวิดีโอหนึ่งเขาบอกว่าให้ boot CPU นะครับผมไม่รู้ว่า boot Windows หรือ boot CPU เนี่ยแหละน่าจะ Windows นะboot Windows นั่นแหละผมก็ปรับไป2ตัวไอ้ปรับจาก1ให้เป็น2นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมคอมกระตุกเลยนะเล่นเกมไม่ได้นะครับผม <laughs> ผมก็เลยปรับกลับนะวันนี้ผมไปได้สังเกตไงว่าแบบเฮ้ย มันเป็นเพราะอะไรวะเป็นเพราะอะไรวะผมลบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็ลื่นมันก็ไม่ได้ลื่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ไปเจอคลิปนั้นผมไปกด dislike เลยนะครับผมมันไม่ได้ดีเลยในการเล่นเกมนะครับผมมันก็ลื่นขึ้นจริงๆนั่นแหละแต่มันเป็นมันจะทำให้บางโปรแกรมมันไม่ลื่นนะครับผมอย่าง Genshin อย่างเงี้ยเพราะว่าผมสังเกตแล้วผมเล่น Devil May Cry ผมปรับ low ผมยัง lag เลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วมันน่าจะเป็นที่การตั้งค่าของผมนั่นเองนะยังไงก็ใครที่มือบอลแบบผมไปปรับนู่นปรับนี่ก็อย่าลืมจำให้ได้นะครับว่าตัวเองปรับอะไรเอาไว้นะไม่งั้นจะแย่แบบผมนะโอเคเรามาตีหมากันได้แล้ว <laughs> พูดกันซะเยอะเลยนะเงี้ยแหละใครมาดูช่องผมนะก็จะได้ <laughs> ฟังเรื่องเล่าได้ฟังประสบการณ์จากผมอะ <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับผมยังไงก็ใครที่มาดูใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่ตามอยู่แล้วนะครับผมก็น่าจะรู้นะครับผมว่าผมนี่มาบ่นให้ฟังทุกครั้งนะเวลามีเรื่องอะไรมาเมานะก็ถือว่าดีฮะสีสัน <laughs> สีสันนะแต่ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมใส่ช่วงข้ามไว้ให้แล้วกันนะว่าผมพูดถึงไหนอะไรยังไงนะสำหรับคนที่ไม่อยากฟังนะ <laughs> โอเค เรามาตีหมากันดีกว่านะเรามาดูประสิทธิภาพของไรเดนนะครับผมแต่เหมือนกับว่าจะไม่ได้โชว์แล้วแหละนะหมามันวิ่งแล้วนะผมใส่โล่ใส่โล่นี่โล่เราก็พอทูๆไทยๆนะใช้ได้เหมือนกันนะวิ่งเลยเจ้าหมาเจ้าตู่ถ้าผมใส่เอาโฮมาไปใส่ให้ไรเดนน่าจะแรงกว่านี้นะคิดว่านะครับผมแต่ก็ค่าฟื้นฟูมันก็จะน้อยนะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคมาไปไปมาผมน่าทำเรื่องน่าทำช่วงเล่าเรื่องเนาะผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยนะสำหรับใครที่อยากฟังนะครับผมก็ยังไงก็ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม <laughs> ผมนี่อย่างนี้อยู่แล้วนะอยู่ๆก็คิดจะเล่าก็เล่านะผมเอาโอเคไหนๆไรเดนโชกุนสิ นี่ครับผม โอเคไรเดนผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้ติด buff เบเนตไปด้วยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ120,000นะครับผมก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะ ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้ก็ไปนิรันดร์นะครับผม <laughs> อันนี้คือผมแบบตอนแรกผมปั้นไรเดนมาหลายเดือนแล้วนะครับผมแล้วก็รวมๆตั้งแต่ตู้ไรเดนมาแรกๆอ่ะครั้งแรกเลยตั้งแต่ตู้ไรเดนมาครั้งแรกเลยนะครับผมฟาร์มตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผมจนไรเดน rerun อ่ะผมไปมองเพื่อนที่ผมเล่นไรเดนกันหมดแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมปั้นกันแบบปั้นกันเสร็จแล้วอ่ะผมยังปั้นไม่เสร็จเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยปั้นกันยังไงอ่ะทำไมแบบปั้นกันเสร็จอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผมยังปั้นไม่เสร็จเลยนะครับผมก็นั่นแหละครับก็สำหรับไรเดนก็ ใครที่อยากเล่นก็เอาไปเล่นแบบผมได้นะครับผมเน้น base โจมตีนะครับผมแล้วก็ ผมก็คิดว่าทุกวันนี้ผมก็ยังฟาร์มนิรันดร์อยู่นะครับผมเพราะว่า มันใช้หลายๆตัวจริงๆนะครับผมอย่างนิรันดร์ artifact นิรันดร์นะครับผมมันก็ยังใช้ให้กับเย่หลันของผมด้วยนะเนี่ยเห็นไหมผมกำลังปั้นอยู่เลยเย่หลันนะครับผมหาหมวกดีๆใส่ให้นางนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมจะมาอวดนะว่าผมได้ประจำตัวแล้วนะครับผม <laughs> ก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าดีนะครับผมเข้าธีมดีแถมแฟชั่นด้วยนะครับผมตัวต่อไปที่ผมจะมาตีก็เป็นบอสไรเดนแล้วกันนะเราตีให้ดูเลยนะครับผมเราจะเอาเย่หลันนี่แหละมาเล่นนะโดยที่เอาไรเดนไปเล่นไปเอาไรเดนไปตีนะครับผมคือผมจะบอกว่า จริงๆแล้วบอสไรเดนควรเอาไฟฟ้ามาตีไหมมันก็ตีได้นะผมเห็นเขาพูดเรื่องกันเนี่ยอะไรนะที่เขารีวิว ไรเดนโชกุนนะไม่ใช่สิรีวิวไอ iPad อะที่เขาบอกว่าเอ้ยแม่งทำไมแบบขัดใจอะเอาไรเดนโชกุนมาตีอะไรเงี้ย <laughs> ผมว่าก็ตีได้นะตอนผมเล่นก็แบบเอ้ยมันก็ตีเข้านี่นะทำไมมันก็เล่นได้นะอะไรเงี้ยโอเคตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นแล้วคือมันก็ตีได้นะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะตีได้นะตีดีด้วยนะผม ผมเล่นแล้วตีได้นะผม <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมแบบคิดยังไงแต่ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้แย่นะเอามาตีอ่ะคือนางจะตีแรงฮะต่อเมื่อเกาะแตกนะครับผมช่วงเกาะไม่แตกก็อาจจะไม่แรงเท่าที่ควรนะครับผมนั่นแหละอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอ้ยเกาะแตก <laughs> เกาะแตกเลยใจเย็นเกาะแตกเลยนะเอ้ยเอาดิเอาดิตีไม่โดนด้วยเฮ้ยโดนหักอนุธาตมาดิมาดิมาดิเอ้ยฮิวคิงสัน is over เอ้ยเอาดิมาดิฮิวฮิวสู้มาดิเดี๋ยวผมฮิวแรงมากนะผมถลุงเกาะสักนิดนึงเทวไลโอเคทำการจิ้วเดี๋ยวไหมแต่ไรเดนเอามาปาดตรงเนี้ยจบนะครับผม <laughs> ผมก็โอเคนะเอาไรเดนมาตีอ่ะไม่รู้แบบไม่รู้ดิมันก็โอเคอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัว damage ด้วยนะผมว่ามันดีนะ DPS เราก็ใช้ได้เลยแต่แค่ว่าการถลุงเกาะไอ้ตรงเนี้ยมันจะยากนะผมมันถลุงไม่ได้เลยนะเราก็ต้องเอาตัวอื่นมาถลุงอยู่ดีนะครับผมแต่ตอนผมเล่นเอาน้องคีมาเล่นนะ <laughs> ตอนผมเล่นเอาคีมาเล่นนะ เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะผมมา อึดอยู่อึดอยู่แปลว่าไม่ได้อึด เฮ้ย เห็นไหม150,000เห็นไหม ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมไม่ได้แย่นะผมเล่นได้นะ เล่นได้เล่นได้ เนี่ยเล่นได้เนี่ย150,000เห็นไหมเล่นได้นะผมท่านผู้ชม ไม่ได้แย่นะผม บอลเลเดนเอาเนี่ย เอ้ย ไปได้แล้ว <laughs> ไปได้แล้ว มันจะเยอะนะผม เนี่ยเอามาตี phase ตอนถลุงเกาะเสร็จอะไม่ได้แย่นะก็นั่นแหละครับผม150,000บอสไรเดนผมอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมทางด้านของบอสไรเดนนะครับผมก็รีวิวให้ดูกันแล้วนะครับผมก็ ulti โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาแบบเอ้ยผมมีไรเดนโชกุนครับแต่ผมไม่เอามาเล่นอะไรเงี้ยเล่นแบบผมได้นะครับผมหรือถ้าผู้ชมจะเปลี่ยนตรงชิ้นหมวกเป็นอัตราคีก็เล่นได้เช่นกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไรเดนโชกุนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะปั้นและต้องการ3 status นะครับผมก็คือความแรงคีอัตราคีและฟื้นฟูใช่ไหมครับและแน่นอนว่าโจมตีก็คือสำคัญมากๆนะครับผมโจมตีก็ต้องสูงเช่นกันนะครับผมรวมๆแล้วใช้ประมาณ4 status เลยด้วยกันนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ อย่างที่ผมเล่นก็ไม่ได้ถึงกับ perfect นะครับผมไม่ได้ถึงกับ perfect artifact ค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากการเล่น Raiden Shogun ของผมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ช่อง DoYumMySTar ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมผ่านทางช่อง DoYumMySTar แล้วก็ผ่าน TikTok นะครับผมแล้วก็ผมจะตัดไฮไลท์ TikTok ไว้ให้ดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ไปติดตาม TikTok แล้วก็อย่าลืมมาติดตามช่องหลักด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดนะครับผมนั่นก็คือTikTok ผมสามารถ live stream ได้แล้วนะครับผมเปิดระบบ live stream แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมี live stream ใน TikTok ก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Bunny, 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 try me, try me, try me. Bunny, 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 bunny. War is like a party. Bunny, bunny, bunny.